แล้วพี่มีหมายค้นบ้านหลังเนี้ย
เดี๋ยวเขาไปคุยข้างหน้า เดี๋ยวเขาเข้าข้างหน้าก่อน เดี๋ยวพี่ก็พามันไปข้างหน้า โอ้โหเอาเลยนะ ไม่เข้าข้างๆ
ครับพี่
ไม่
ไม่ข้างหลังข้างหลัง ได้ ล็อกเด็กด้วยล็อก เดี๋ยวเอาของออกก่อน น้องเอาของฝากไว้ข้างหลังก่อน น้องยกของหน่อยพี่อัดวิดีโอไว้ เดี๋ยว ไม่ใช่น้องยกของมาก่อนดิเดี๋ยวมันลงฝั่งนู้นไม่ทัน พี่เอาของมา
กุญแจ พอละแค่นั้นไม่มีอะไรละ
ล็อกเด็กด้วยพี่
นะ เองก็นั่งตรงนี้
ได้พี่
ไอ้น้องมานี่
นั่งกลาง
นั่งกลาง เกี่ยวเข้าไป
ครับผู้กองครับ ฮัลโหลครับ อยู่ข้างหลังกำลังออกไปข้างหน้าครับ ครับ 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 เดี๋ยว ที่บ้านนะ ชื่ออะไร
ชื่อวิเชียรนะ
นามสกุลอะไร
สยาม
ฮะ
สยาม
แล้วมันออกข้างหลังอะ
ฮะ
ไปไหน มันไปข้างหลังทำไม
อ้าว ผมก็โดดขึ้นรถดิ ก็เพราะพี่มีหมายจับเมียผมอยู่แล้วอะ
อ่า
ถูกไหมล่ะ
โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยว
ไม่เป็นไร
แล้วนี่พี่มีหมายจับผมด้วยใช่ไหมหรือไม่มี
เออเดี๋ยว
เออนะ
ต้องมีดิถ้าไม่มีพี่จะจับเองได้ไง
ทำมาถึงขนาดนี้แล้ว มาลงมา ลงของผมก็ได้
อ่า ได้ได้แหละ
ไปหลังบ้าน
โต๊ะถือไม้อยู่ไหน
น้องถ่ายรูปถ่ายวิดีโอช่วงต่อหน่อย ผมเดินไปดูข้างหลังนะ
เดี๋ยว
ก็เป็นการแถลงปิดคดีนะครับนะซึ่งเป็นคดีที่ประชาชนสนใจนะครับและท่านผบ.ตร.ท่านให้สืบสวนขยายผลนะครับก็เป็นเรื่องกระบวนการขนคนนะครับแต่นะผมเป็นผู้บัญชาการศูนย์ปราบปรามการค้ามนุษย์นะครับแล้วก็แรงงานต่างด้าวนะครับนะกระบวนการขนคนโยกย้ายถิ่นฐานโดยผิดกฎหมายนะครับก็ต้องยอมรับว่าวันนี้นะครับนะประเทศไทยเราเนี่ยนะที่เรายังขยับไปสู่ tier หนึ่งไม่ได้นะเพราะเราติดปัญหาเรื่องที่เรายัง ถูก ล็อกไว้ว่าเราเป็นประเทศที่เป็นทางผ่านนะครับนะในประเทศไทยเราเนี่ยเราไม่มีการส่งออกแรงงานต่างด้าวโทษส่งออกแรงงานคนไทยไปทำงาน ในต่างประเทศนะครับนะแต่ว่าประเทศไทยเราเนี่ยจะเป็นเส้นทางผ่านนะครับนะที่มีการขนคนนะหรือการ ขน แรงงานที่ไม่สมัครใจแรงงานที่ถูกหลอกลวงเข้าข่ายกระบวนการค้ามนุษย์นะครับนะจากประเทศเพื่อนบ้านนะผ่านประเทศไทยไปยังมาเลเซียนะครับนะเพื่อไป หางานทำเพื่อไป หาชีวิตใหม่ที่ดีกว่านะซึ่งเป็นการกระทำที่ ผิดกฎหมายเรื่องของการ ขนคนเคลื่อนย้ายแรงงานและการหลอกลวงแต่มีการเก็บค่าหัวนะครับนะผมก็ต้องเรียนว่าในกระบวนการเหล่านี้ยังมีอยู่นะครับนะวันนี้ กรณีดังกล่าวนะครับนะที่เป็นคดีขึ้นมานะครับซึ่ง เมื่อวันที่1 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับนะซึ่งมีรถขนแรงงานต่างด้าวนะครับที่ประสบอุบัติเหตุนะฮะในพื้นที่ของสถานีตำรวจภูธรพระอินทราชาแล้วก็ไฟลุกไหม้นะครับ มีผู้เสียชีวิตทันที4 ศพ นะครับแล้วก็รอดชีวิตมาได้ทั้งหมด6 คน นะครับนะเพราะฉะนั้นท่านผบ.ตร.ได้สั่งการ ให้ขยายผลสืบสวนทั้งหมดนะถึงที่ไปที่มานะครับเพราะฉะนั้นผมสั่งให้มีการขยายผลทั้งต้นทางและปลายทางนะว่าต้นทางเนี่ยนำมาจากไหนนะและปลายทางจะไปไหนนะครับนะเพราะฉะนั้น จากการสืบสวนสอบสวนทั้งหมดนะครับนะพบว่าต้นทางเนี่ยมาจากประเทศพม่า นะครับนะมีการใช้การเดินเท้านะผ่านเมืองต่างๆแล้วก็เดินจาก ประเทศพม่าโดยมีคนไทยที่ร่วมมือมีในหน้าฝั่งไทยและในหน้าฝั่งพม่า จากนั้นในส่วนคนไทยก็ทำหน้าที่ในการจัดหารถ จัดหายานพาหนะนะพร้อมทั้ง ติดต่อนะประสานงาน คนไทยด้วยกันในการนำไปส่งปลายทาง กระบวนการเหล่านี้นะครับนะจะมีการ ในวันเดียวกันมีการใช้รถ ขนแรงงานต่างด้าวออกไปยังพื้นที่ต่างๆในประเทศไทยโดยการรับจากแนวชายแดนของพม่าบริเวณ แม่สอดหรือตากหรือบ้านตากนะครับนะเพราะฉะนั้นใช้รถทั้งหมดนะครับจากการสืบสวนขยายผลใช้รถทั้งหมด9คัน นะครับใน ประมาณเดือนมีนาเมษาของปีหน้า นะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้การดำเนินการวันนี้นะครับนะเราขยายผลจับทั้งต้นทางและปลายทางนะครับรวมถึงมาตรการคาดโทษในส่วนของผู้กำกับท้องที่นะครับผู้กำกับพื้นที่ ที่ใดนะครับนะที่เป็นแนวชายแดนปล่อยปละละเลยให้มีการขนแรงงานต่างด้าวเข้ามานะครับจะต้องลงโทษ นะครับนะเพราะฉะนั้น
มีเหตุรถคว่ำตายนะครับ แล้วก็มีคนพม่าเสียชีวิต3คน คนขับ1คนนะครับ พอหลังจากเกิดเหตุมาเสร็จปุ๊บเนี่ยครับ ทางวิทยาเนี่ยก็ได้ตรวจสอบปรากฏว่าในวันเดียวกันนั้นน่ะ ก่อนหน้านี้มันมีการจับที่นครสวรรค์นะครับ ที่นครสวรรค์และถัดมาก็มีการจับที่บางปะอิน จากการตรวจสอบพูดคุยปรากฏว่ากระบวนการเนี้ยเป็นกระบวนการเดียวกันหมดนะครับ เป็นกระบวนการเดียวกันหมดก็คือมีรถทั้งหมดที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับ รวมทั้งหมด6คันแล้วมีรถสเกลหน้าอีก3นะครับ เรื่องพวกนี้เราได้ละเอียดมาแล้วจากการสอบปากคำนะครับ เราก็เลยตั้งต้นว่าพวกนี้มาจากไหนก็มีการพูดคุยคัดแยกเหยื่อว่าน้องเนี่ยพูด คนเหล่านี้มาจากที่ไหนจะไปที่ไหนอย่างไรนะครับ ก็เลยทราบว่า มีการลักลอบ เข้าประเทศนะครับ โดยมีนายทุนฝั่งพม่านะครับ ซึ่งเป็นนายคนเนี้ยอยู่ทางฝั่งพม่าเป็นการรวมคนพฤติการเดิมครับ รวมคนแล้วก็จะมาอยู่ที่บริเวณแนวชายแดนที่จังหวัดแม่สอดจังหวัดตาก ทีนี้วิธีการของเขาที่เขาเปลี่ยนก็คือแต่ก่อนเนี่ยมันจะมีเส้นทางถนนซึ่งเขาขนเลย แต่ตอนนี้พอเรามีการเข้มงวดปุ๊บเขาก็จะเดินจากชเวโกโกเนี่ยข้ามมาฝั่งไทย แล้วก็เดินฝั่งเท้าเดินเท้ามานะครับ มาที่บ้านตาก คือบ้านตากก็คืออำเภอบ้านตากจังหวัดตากนะครับ เพื่อมาลงถนนใหญ่ ก็ทอยคนขึ้น พอทอยคนขึ้นมาแล้วเนี่ยก็จะมีการ มีการทยอยส่งขึ้นมาตามด่านต่างๆจนเป็นเหตุที่ว่า เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยสกัดกั้นแล้วก็จับกุมได้นะครับเราก็เลยสาวกระบวนการนี้ไปว่าเอ๊ะใครอยู่เบื้องหลังนะก็เลยทราบว่าเราจะมีในหน้าฝั่งไทยสองคนนี้นะฮะจับเรียบร้อยแล้วนะครับตัวหัวกระบวนการเนี่ยที่แรกเรายังไม่ทราบแต่จากการที่เราไปตรวจสอบบ้านค้นบ้านด้วยอะไรแล้วเนี่ยปรากฏว่าเจ้าวิเชียรเนี่ยเป็นหัวการใหญ่เป็นตัวกระบวนใหญ่ซึ่งแต่ก่อนก็คือเป็นแค่ในหน้าธรรมดา พักผันตัวมาเองนะมีเริ่มมีทรัพย์สินมีที่ลงที่ดินนะครับแล้วก็มีรถมีการเปลี่ยนแม็ก ในบ้านเขานะมีการเปลี่ยนแม็กล้อแม็กเพื่อให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยสับสนนะครับ มีกลุ่มจัดหารถอันนี้เป็นบ้านของที่แม่ตากที่อำเภอบ้านตากนะครับมีรถกระบะแล้วก็มีที่เปลี่ยนแม็กอย่างเดียวเลยเพื่อที่จะสับสนตรงนี้นะครับ ครับต่อไปครับ อันเนี้ยครับจะเห็นได้ชัดเลยว่าเขาก็รู้ว่าเขาก็รู้งานว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยสังเกตเรื่องอะไรนะครับ มีแมคโคร จากที่ไม่มีเลยนะครับเขาก็มีทรัพย์สินขึ้นมาภายเวลาไม่ ถึง2 ปีครับ ไปที่บ้านที่ว่าไปเจอบ้านญาติพี่น้องนะครับ แต่ที่ตกลงกันนะครับ ชุดนี้จะไปส่งเนี่ยส่วนใหญ่ส่งภายในประเทศตามโรงงานต่างๆซึ่งทาง ผู้กำกับบางปะอินแล้วก็ทีมสืบสวนของอยุธยาเนี่ยนะครับก็ได้ตรวจสอบแล้วดูแล้วว่าบางที่ก็ไปขายก๋วยเตี๋ยวบ้างแต่ในส่วนที่เป็นเป้าหลักๆคือโรงงานหรืออะไรเนี่ยเราก็ตรวจสอบดูไว้นะครับแล้วก็จะทำการขยายผลต่อไปว่ากลุ่มบุคคลเหล่านี้เข้ามาเมืองไทยเนี่ย แล้วไปทำที่โรงงานดังกล่าวเนี่ยมันมีมากน้อยขนาดไหนอันนี้เป็นข้อมูลที่เราสืบสวนสอบมานะครับ จากนั้นมาก็ รถทุกคันเนี่ยได้ทำการตรวจยึดไปแล้วนะครับเราก็มาหารือกันไปว่าถ้าเอาแค่หลบหนีคนเข้าเมืองเนี่ยตรงนี้มันทำแล้วก็ไม่จบนะครับท่านรองสุรเชษฐ์ก็บอกว่า ให้เอาเป็นเรื่องของอาชญากรรมข้ามชาติอาชญากรรมข้ามชาติเนี่ยมันจะต้องมีการทำซ้ำๆนะครับไอการถ้ามีรัวมีการซ้ำๆมีการทำในลักษณะเดิมมาเป็นจำนวนหลายครั้งแต่ถ้าครั้งเดียวเนี่ยบางทีท่านมองดูว่าจะเป็นเรื่องครั้งแรกซึ่งเราตรวจสอบโดยชัดเจนแล้วเนี่ยความผิดชัดเจนว่ามีการกระทำมาเนี่ย นานเป็นระยะหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็ไม่ใช่มีหัวเดียวนะครับยังมีอีกหลายๆคนนะครับในเรื่องที่ทำมาดังนั้นเคสเนี่ยเราก็สามารถจับกุมตัวได้ครบถ้วนนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของ การอายัดทรัพย์เราแจ้งเรื่องฟอกเงินนะครับตรงนี้มันจะได้กระบวนการนี้มันจะได้หมดไปนะครับมันไม่หมดไปเลยสักทีเดียวเดี๋ยวก็มีตัวแทนขึ้นมาซึ่งตัวแทนขึ้นมาตรงนี้ เราก็จะต้องติดตามคือลูกน้องพวกนี้ก็ผันตัวเป็นหัวหน้านะครับ และอย่างที่ท่านรองสุเชษฐ์แจ้งก็คือตอนนี้เราได้ข้อมูลมาจากหลายหน่วยนะครับคำว่าช่องทางธรรมชาติแล้วตำรวจจะบอกว่าไม่สามารถตรวจสอบได้เลยว่ามาจากทางไหน ตามข้อเท็จจริงเนี่ยในการเดินป่าเนี่ยยังไงเนี่ยถ้ามันไม่เคยข้ามมาตรงนี้มันก็ไม่มีการข้าม ทางเราเนี่ยมีจุด ข้ามพรมแดนเนี่ยนะครับเกือบทุกจุดละในจังหวัดตากนะครับ อันนี้เราทำเป็นรายละเอียดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือมีตามแนวชายแดนเพราะฉะนั้นผู้กำกับที่อยู่ตามแนวโรงพักตรงนี้จะต้องทราบ นะครับจะต้องทราบว่าอะไรเป็นไงไปที่ไหนยังไง เพราะว่าเราเคยไปตามจับมาเนี่ยปรากฏว่าออกไปช่องเดิมที่เคยมีการ ปล้นทองชิงทรัพย์ร้านทองมันก็เป็นจุดเดิม ผู้กำกับโรงพักจะต้องปิดกั้นจุดนี้ ไม่ว่าจะเป็นกล้องวงจรปิดก็ดีหรืออะไรก็ดีนะครับจะไม่มีคำว่า ไปทางไหนก็ได้ออกทางไหนก็ได้ เพราะธรรมชาติของนั้นเนี่ยในการเดินป่าเนี่ย ไม่มีหรอกครับที่ไปเดินแล้วจะต้องไปถางป่าใหม่ มันมาทางเดิม นะครับ ตามแนวชายแดนตรงนี้เราทำคู่มือไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะนำส่งให้ทางผู้กำกับพื้นที่เนี่ยนะครับ เอาไปตรวจสอบหาทางป้องกันนะครับขอบคุณครับ
กระบวนการขนคนทั้งหมดนะครับเราจะดำเนินคดีความผิดเพิ่มเติมก็คือความผิดตามพรบมีส่วนร่วมในองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ จากเดิมที่เราดำเนินคดีแค่เพียงแค่ความผิดตามพรบคนต่างด้าวนะตามพรบตมนะครับนะวันนี้ไม่เอาแล้วนะครับนะวันนี้ไล่จนนำไปสู่ความผิดตามพรบมีส่วนร่วมในองค์กรอาชญากรรมข้ามชาตินะครับรวมถึงเรื่องคนกดเงินนะครับหรือเป็นม้ารับเปิดบัญชีต่างๆนะครับนะเพราะฉะนั้นอัตราโทษจำคุกนะครับนะสูงสุด10 ปีนะครับต่างกรรมต่างวาระก็เป็นกรรมละ10 ปีนะครับนะเพราะฉะนั้นนำไปสู่การยึดทรัพย์ทั้งหมดนะครับเพราะถ้าไม่ทำแบบนี้นะครับเมื่อเราทุกวันนี้เราจับความผิดตามพรบคนต่างด้าวนะส่งไปศาลศาลปรับออกมาทำใหม่ นะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ ทรัพย์สินเรายึดทั้งหมดนะครับในเบื้องต้นมีที่ดิน9 ไร่ รถ16 คัน นะครับท่านจะเห็นได้ว่าขบวนการเหล่านี้เนี่ยมีการ เตรียมการโดยการเปลี่ยนยางเปลี่ยนล้อรถเปลี่ยนยางรถเปลี่ยนแม็กนะเพื่อไม่ให้เจ้าที่ตำรวจจำได้ นะครับเพราะเขาเรียนรู้นะครับวิธีการวันนี้จะเห็นนะครับว่าเราออกหมายจับทั้งในหน้าฝั่งพม่า ส่วนในหน้าฝั่งพม่านะครับนะจากการไปประชุม ร่วมกันนะครับที่ประเทศพม่านอปิดอที่เนปิดอเมื่อเดือนที่แล้วนะครับนะวันนี้เราติดต่อโดยตรงกับผบ.ตร.ของพม่านะครับนะเพราะฉะนั้นส่วนหมายจับรายดังกล่าวเนี่ยนะครับนะวันนี้กำลังประสานกับทางผบ.ตร.พม่าเพื่อจะให้รัดเอาตัวนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเรียนว่า สื่อจะเห็นนะครับในหน้าฝั่งพม่าและในหน้าฝั่งไทย มีไม่ถึง10 คนนะครับเมื่อเอาลงได้จับได้ แน่นอนนะครับนะไอ้แถวล่างมันจะขึ้นมาแต่มันต้องใช้เวลา นะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้หลักการนะครับนะ ในเส้นทางวันนี้ จะต้องเอาจริงเอาจังก็คือในเส้นทางธรรมชาตินะมันไม่มีเส้นทาง ที่บอกว่า200กิโล100กิโลต่างๆไม่ใช่เส้นทางธรรมชาติเนี่ยมันเป็นเส้นทางที่รู้กันอยู่แล้ว นะเพราะเส้นทางอื่นมันเดินไม่ได้มันเป็นเขาเป็นทะเลเป็นแม่น้ำนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ ผมคาดโทษผู้กำกับท้องที่แล้วนะครับนะว่าในพื้นที่รับผิดชอบเช่นล่าสุดวันนี้กำลังไล่อยู่ในพื้นที่ของระนองนะครับนะที่มีการขนคนเข้ามาในพื้นที่ของนครศรีธรรมราชนะครับนะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นนะครับว่ามีกระบวนการขนคนและเก็บค่าหัวนะครับหัวละแสน นะครับโดยการหลอกลวงเข้ามานะครับนะแล้วเมื่อนำไปสู่ แหล่งที่เขาจะไปแล้วไม่มีงานอยู่จริงนะครับ นะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นความก้าวหน้านะครับนะก็จะเห็นได้ว่านางพอคุทูนะครับนะที่เป็น ตัวผู้ต้องหาสำคัญที่อยู่ฝั่งพม่านายหน้าฝั่งไทยก็จับมาแล้วคือนายบำรุงและนายพรชัยนะครับอันนี้นายหน้าฝั่งไทยเราน็อกไป2แล้วนะครับนะนายวิเชียรนะส่วนกลุ่มที่รองลงมาคือในกลุ่มจัดหารถยนต์นะครับก็คือนายรงศักดิ์นายธนเมธนะครับแล้วก็พวกบัญชีเงินฝากนะครับนะวันนี้ ในการใช้บัญชีพวกนี้เริ่มพัฒนาขึ้นนะวันนี้ไม่ยอมใช้บัญชีม้าใช้การเอาเงินไป หยอดตามตู้นะครับนะฮะครับเพราะฉะนั้น วันนี้นะครับเราไล่ได้หมดทั้งกระบวนการเพราะฉะนั้นในส่วนกระบวนการเหล่านี้นะครับก็ต้องเรียกว่าสำนวนการสอบสวนนะครับวันนี้เราส่งสำนวนการสอบสวนทั้งหมดไปยังท่านอัยการสูงสุดแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นคดีนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งวงจรนะครับนะของกระบวนการขนคนนะซึ่งจะส่งผลต่อการรายงานใน Trip Report นะของประเทศไทยนะครับนะเพราะฉะนั้นจากนี้ไปเดี๋ยวผมก็จะลงไปไล่ทั้งกระบวนการนะครับในพื้นที่ของนครศรีธรรมราช เพราะฉะนั้นหลักการนะครับนะที่ขนมาทุกวันนี้นะครับหลักการนะครับถ้าท่านไปยืนดู ที่แม่สอดนะครับท่านจะเห็นบ้านอยู่หลังหนึ่งเลยนะครับเป็นกระต๊อบนะครับเนี่ยยืนด้วยสายตาจะเห็นนะครับไอ้กระต๊อบเนี้ยเป็นจุดพักคนนะพักคนที500 600นะแล้วรอดูเวลาก็ส่งข้ามมาฝั่งแม่สอดนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ การทำงานในเรื่องนี้ต้องข้ามไปคุยกับทางฝั่งนู้นนะครับวันนี้ผมไปประชุมกับผบ.ตร.พม่าที่เนปิดอร์มาแล้วนะครับนะเดี๋ยวจะต้องเอาจริงเอาจังที่ดีนะครับไม่งั้น